มาดูรีวิวการใช้งานไมโครเวฟของ ซัมซุง นะคะ MS23F300EEK นะคะ ก็ เวลาได้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาใหม่ก็ เหมือน ป้าก็จะงงนิดนึงนะคะ แต่ละรุ่นก็ทำแตกต่างกัน เอาเป็นอันว่า เราจะรีวิวให้เพื่อนๆที่ซื้อรุ่นเดียวกันแล้วงงเหมือนกันก็แล้วกันนะคะ วิธีการใช้งานตอนแรกสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ พอเราเสียบปลั๊กแล้วนะคะ เสียบปลั๊กนะคะ เขามีปลั๊กอะไรมาก็คือปกติแหละ จานรองทุกคนก็น่าจะ ใช้วางเป็น แต่เวลาเราเห็นนะเราก็จะเกิด ถ้าอะไรที่เราไม่รู้เราก็จะกลัวๆใช่ไหมคะ อันนี้มันจะเป็นเวลานะคะ เป็นเวลาที่เราตั้งได้ ถ้าเรากดไป ที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ นี่นะคะ แล้วเรากดแช่ แล้วเราก็จะตั้งเวลา สมมติขนาดนี้เวลาเท่าไหร่ 12 นาฬิกา ถ้าไม่ใช่ 12 สมมุติเป็น 11 เราก็ตั้งเป็น 11 สมมุตินะคะ อย่างตอนนี้ สมมุติเป็นที่ 11 นาฬิกา โอเค ใช่ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งนาที กดตรงนี้นะคะ ต้องตั้งนาที กดตรงนี้1ที ก็จะมาเป็นที่นาที 11 นาฬิกา 5 นาที สมมุตินะคะ โอเค เราตั้งเวลาเสร็จแล้ว แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง เป็นอันว่าเราตั้งเวลาเสร็จแล้ว ก็คือเราได้เครื่องมาเราตั้งเวลาให้มันตรงเป็นปัจจุบันนะคะ แล้วเวลาเราใช้งานตรงนี้ เวลามันจะขึ้นแบบนี้ตลอดเวลาที่เราเสียบปลั๊ก แล้วมันก็จะปิดตอนที่เราถอดปลั๊กกันนะคะ จะได้ไม่ต้องตกใจว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร มันทำงานอยู่ไหม ตอนแรกก็ ใช้ที่แรกก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าจะเปิดได้ไหมเนี่ย ถ้าเปิดออกมานะคะ เมื่อกี้เราลองใช้น้ำ ใส่ดูนะคะ เวลาซื้อใหม่ๆเขาให้ลองใช้ 10 นาทีนะคะ เอาน้ำลงไปใช้ดู จะได้ดูเช็คดูว่าทำงานปกติไหมนะคะ อันนี้เราใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้ถามว่าเราจะเริ่มใช้งานกันละ เราจะทำยังไงนะคะ ก็ให้ตั้งเวลาปกติเลยค่ะ ตรงนี้หมุนตั้งเวลา ด้านหลังจะเป็นวินาทีนะคะ ตอนแรกมาลองใช้กับ <laughs> นึกว่ามันเป็นนาที แต่อันนี้เป็นวินาทีจะค่อนข้างหมุนเยอะนิดนึง สมมุติเราใช้ที่ 1 นาที 30 วิ อ่ะ 2 นาทีนะคะ 2 นาทีปุ๊บ พอเราตั้ง 2 นาทีเครื่องก็จะมีเสียงกริ๊กแล้วก็ทำงานเลย พอครบ 2 นาทีก็จะมีสัญญาณเตือน ดังปี๊ด 1 ครั้ง ถ้าเรายังไม่ได้เปิดฝาออกไม่ได้อะไร ก็รู้สึกว่าจะดังอีกครั้ง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า ถ้าครบ 2 นาที แล้วจะดังยังไงนะคะ ส่วนการตั้งข้างล่าง อันนี้นะคะก็ ถ้าเป็นรูปหยดน้ำนี่คือละลายน้ำแข็งนะคะ อันนี้จะเป็น100 300 450 600 700ส่วนใหญ่ก็เราก็จะเลือกดูอุณหภูมินะคะ ว่าเราจะตั้งที่เท่าไหร่ ต้องการร้อนร้อนมากร้อนไว ก็จะใช้เวลาน้อย จะส่วนใหญ่ก็จะตั้งกันอยู่ประมาณ600นะคะ อันนี้เราเลือกไว้ที่600นะคะ สำหรับใครซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็เลยอัดคลิปไว้ให้นะคะ ตอนแรกมาก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกัน อะไรที่มาใหม่มันเหมือนง่ายนะ แต่บางครั้ง คู่มือมันก็ไม่ได้บอกเราก็ต้องโทรถามศูนย์ เขามีศูนย์บริการ แต่เราก็ อยากให้มันไวเราก็ดู YouTube เอา แล้วก็เห็นมีเพื่อนๆอธิบายไว้ แต่ว่าเราคิดว่าลองอธิบายแบบบ้านๆดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ซื้อเครื่องรุ่นเดียวกันนะคะ ซัมซุงก็ถือว่าแบรนด์เขาก็โอเคอยู่เนาะ ใช้ได้ดีทีเดียว ถ้าเราใช้เป็นใช้ถูกวิธีนะคะ อันนี้คู่มือก็จะมีภาษาไทยบอกเรื่องการทำความสะอาดการอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราผ่านไปแล้วค่ะ เหลืออีก32 วิ 30 29 28 27 26 25 24 ไล่ไปเรื่อยๆ จำไว้ว่า มันสามารถตั้งนาฬิกานะคะ ไว้แล้วจะขึ้นตลอดเวลาอย่าไปตกใจ นะคะ จะครบแล้วนะคะ 5 4 3 2 1 เห็นไหมคะ สัญญาณเตือน ตืดตืดตืดก็จะขึ้นเป็นเลข0 การขึ้นเป็นเลข0ก็คือเราสามารถเปิดตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเรายังไม่เปิดมันจะร้องเตือนอีกไหม น่าจะเตือนแค่3ครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไร โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อย ร้อนก็หาว่า น่าจะมี ถุงมือสำหรับการ หยิบจับนะคะ อย่าใช้มือจับโดยตรงเพราะมันจะร้อนนะคะ เอาละค่ะ สรุปวิธีการใช้งานง่ายๆของรุ่นนี้นะคะ ซัมซุงรุ่นนี้นะคะ ก็คือ ตั้งเวลา แต่ถ้าเราไม่ไปซีเรียสกับเวลาเราไม่ได้ใช้ดูอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ แต่เวลาใช้งานก็คือตั้งเวลาตรงนี้ พอเราเริ่มหมุนปั๊บ มันจะเป็นวินาทีก่อน เราตั้งเป็นนาที ก็ดูเลขด้านหน้าเป็นนาที ด้านหลังเป็นวินาที พอเราตั้ง พอเราหยุด หยุด หยุดปุ๊บ เราหมุนหยุด ถ้าเราไม่พอเราจะเพิ่ม เราก็หมุนเพิ่มได้นะคะ มันทำงานแล้ว ถ้าขณะที่เครื่องทำงานก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ไม่เปิดฝานะคะ อันนี้นะคะ โอเค เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าขณะที่ทำงานเราต้องการลดเวลามันลงได้ไหม เราลดเวลามันลงนะคะ ลดละ เราเอาแค่นี้8 วิ 7 6 5 4 3 2 1หยุดทำงานแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะทำให้พังเร็วหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ย้อนเวลาให้ลดลงได้ ก็ลองศึกษากันดูนะคะ เอามาฝากค่ะ